มาแล้วครับตอนนี้ คนเยอะครับ โอ้ยอย่าบังดิ ตายมึง <laughs> สวัสดีครับแฟนเฮ้ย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 เปิดกล้องก่อน อ่ะคัดใหม่3 4สวัสดีครับผมคิว Star K.mer ครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Xshot <laughs> อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าป้อมบากาบอลานะฮะ ด่านนี้ส่วนมากจะเป็นมีดนะฮะไม่ค่อยมีปืนเขาเล่นกัน วันนี้เราจะมา ทดสอบฝีมือเวลาขณะที่เราเป็นไก่ครับตอนนี้ก็มีเทพถูมาแล้ว เทพทูจะวิ่งเร็วแค่ไหนกูก็ไม่กลัวหรอกขอให้มีฝีมือก็พอ มา ผู้หญิงก็ได้ เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดีดีดี ดีดีดีเราจะเน้นหัวนะครับคนนี้ฮะ อะไรเอ้ย โดดทันฮะแหลกแหลกก็ติดนึงแหลก อะไรเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่งมันโดมีทองมาแล้ว เอา นี้ก่อนก็ได้วะ แน่อะไรอะไรใช้ไม่เป็น หัวแตก เอาล่อเสเหลือ10เลย โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มีคนมาครับมีคนมามีคนมา มาแล้วครับ <laughs> ดัก <laughs> ฮาเลยครับท่านผู้ชม ต่อเลยครับ กับช่วงศึกสังหารรอบนี้มีแคนนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วนะโอ้โห สกอร์ดีครับ แล้วทำไมสกอร์ทำไมฝั่งแดงมันหลุดออกไปอย่างนั้นนะ ไม่เข้าใจเฮ้ย สีฟ้า ขนาด งั้นนี่โอ้โห ได้ยินเสียงเท้าเมื่อกี้ตกใจ ผมไม่ถอนตัวป่านนี้ผมตายไปนานนะฮะวันนี้เราจะมาลองดักดูนะฮะ พอมันวิ่งมาเราก็จะ แป๊บนึงไม่ว่าง ดักครับดัก รอบนี้ดักก่อน อยู่เฉยๆเป็นไหมไอ้เฮียนี่ กูสิดัก เรียกมันมาดิ แม่งมาสอง เชือกแน่ <laughs> วิธีดักแบบเทพไม่มีใครทำได้ <laughs> แบบชั่วร้ายมากเลยกู ไหนๆแล้วก็ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ มาไก่สวมรอยไม่มีใครสู้ได้หรอก โดดสับแบบไม่มีใครเห็นนะใครยืนอยู่ตรงนั้นนะโอ้โหบาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ มาแบบไม่รู้ตัว เฮ้ย กูไม่ฟันก็ได้เฮีย กูไม่ฟันก็ได้กูมาดีครับ มาดีกูจะร้ายเฉพาะที่มึงฆ่ากู แอะ แบกรอแร่รอแร่ เอาใหม่ครับมันล่อให้เวลาหมดครับ แต่ยังไงเราก็ต้องชนะให้ได้อ่ะ สกอร์อุตส่าห์ทำดีแล้ว ไปยืนตรงนั้นใครๆก็รู้ดีว่ามึงจะโดดสับเขาต้องเหมือนเมื่อไหร่ เนี่ยโดดแบบเนียนๆเขาก็ต้องโดดแบบตรงนี้กัน เทคนิคใหม่ฮะ <laughs> ไม่มีใครทำได้ มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแล้วครับ กูวิ่งมันถอยหลังกูวิ่งก่อน รู้มันรู้มันรู้เอาไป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  รู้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  แม่งรู้มันรู้ดีรู้ดีตัวนี้ โอ้ไอ้นี่แม่ง แล้วอีกอย่างดักตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงที่ใดเลยครับต้องห่วงแต่ด้านหน้าครับเผื่อมันจะโดดดับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฮะ เราจะเล็งไอ้ตัวนั้นนะฮะไอ้ตรงกล่องนะเห็นไหมครับ เราจะเล็งตัวนั้นนะครับ วิ่งมาเมื่อไหร่ผมโดดสับทันทีนะครับเอ้ยไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยไปยังวะโอ้โหไปแล้วอยู่ไหน ไม่อยู่ อยู่ไหนวะ โอ้ยนั่งงานกูเอง อย่ามึงอย่ามึง อุตส่าห์ไม่ฆ่านะ อ๋อไม่ อย่าเจอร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 อ มาดิมาดิกูรอเสมอพอไอ้เหี้ย เสมอเสมอเสมอ มายังไง ต้องแลกคะแนนอะแลกคะแนน ปิมเดี๋ยวพูด มันต้องแลกคะแนนอะเสมอยังถ้าเกิดเราลุยเราอาจจะแพ้ก็ได้ เสมอดีกว่าเชื่อที
แพ้ไม่เป็นไรแพ้ผมแก้เกมให้ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ไอ้สัส เฮ้ยพลาดโอกาสครับท่านผู้ชม กูลังเลจริงๆว่ะ มาดักใหม่ครับดักใหม่ เอ๊ะ งอ แม่เทคนิคนี้ถือว่าใช้ได้นะครับยอดเยี่ยมมากเลยครับยังดีกว่านักบัตหน้าประตูอีกครับทีหนึ่ง ศัตรู มันอยู่นี่ อะไรครับ เห็นยศไก่แล้วคิดว่าผมจะไก่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แม่ฝีมือยังอยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ดูคลิปผมนะครับจนจบนะฮะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะใครที่ชอบเล่นมีดนะบ๊ายบายทุกคนเจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ หากพวกคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ